จมจม ไม่ใช่ไม่ใช่ครับโอ้จมคำใส
โอ้ยพี่บุญ
เอ้า
โจมดากบักลังผมมาโจมมาโจมดากผมมาดิ
โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ใครอันนี้มันใครตรงมัน เออ โอ้ค่อย
นั่นอยู่หันหนึ่งเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ กกแต้สตูดิโอ ช่วง หากินตามกันเยอะไปแล้วครับ เมื่อวาน ฝนตก คิดว่ามันต้องมีไข่มดแดงมือนี้เพราะว่าตรงนี้เขามาเบิ่งหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับมาจอบไล่ดีแล้ว
คือสิบ่มี มาจอบหลายเทื่อแล้วเที่ยวเที่ยวก่อนมาไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่แย่เขาก็เลยบ่แย่มือนี้เขามาแย่เพราะมันเว้นหลายมือแล้ว
ไม่แย่นั่นนะวะ ยางมาอะไร
ก็เลยมาหา ของแย่ไข่มดแดง
มันมีดาวบักลา
โอ้หอดเอาครับพี่น้อง <laughs> บ่มีหรอกเลย เดี๋ยวหัวหน้านะหัวหน้าตอกน้ำทางเราเป็นนายพัน เอากินมะม่วงกันบ้างแซ่บๆกันนะ กินมะม่วงวะ เบิกพริกกระเด็นเขาถึกผิวหนังหันแสบเพิ่งไหม อือหือ สุดยอดรุดกระถินกินอย่างเดียว มาบอกว่าจ้า
นี่เบิ่งเด้อข่อยสิแบ่งหน้าที่เด้อ
อืม
คู่นี้ของไอ้บัวคู่นี้ของข่อยคู่นี้ไอ้ไสคู่นั้นไอ้โจ้
เออ
คู่พุ่นไอ้ต๊อก
ไถแข่งกันบ่ ไถแข่งกันบ่
นั่งขี่นี่เดียว
ไป
ไป
ร่มเต็ม
ไปไป
ไปรถ ในบ้านนำทางครับ มันสิได้กินหรือหรือบ่ได้กิน เป็นตะเหลียวเรียกอยู่ครับใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
อร่อยไหม
ใส่มาก กินฝากกินฝากเบิ้ง
อืมไม่กินแล้ว
เขาอย่างเขาจะขี่กลางตรง
อืมอยากกินย่างขี่กังทง
โอ้ไอ้ ยังก็ละ สมัยเด็กหน่อยเนาะ มีตะกะเตียนนะเอาเอาเอาไม้เปียนำไปไล่ซุ่มกะเลียน
พ่นพ่นพ่นหายหาเบิ้งหาเบิ้งหาหมูแดงก็เลย
หมอบอกสมัยแต่เด็กหน่อยว่า เพื่อพี่น้องเอฟซีมันเคย ไล่ตะกะเตียนนะ
ไหนไหนไหน
มาจานม่วง
เดินตีถามบุตรกระสินมือหนึ่งเนี่ย มือหนึ่งว่าไงมือหนึ่งมือหนึ่ง
มันน่ามันน่าจะมีไข่อยู่เนาะ
มือหนึ่งว่าไง
ดูดูยามให้ผมหน่อยพี่
เต็มที่ครับ
เต็มที่
แย่ก่อน
แย่ได้เนาะ
สู้เลย
ไอ้วุฒไปไปเอาถังของเอาเสียเลย
รอก็ลงไปทั้งใด เด็กกินมั้เนาะแหงเกิดมาแหงบ่เคยซุกไข่หมูแดงอยู่บัด
สู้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  เดี๋ยว หังใหม่บ่
ยัง
ถ้ามันมีมันขู่เลยได้ใครนะ
มันยังไม่แตกไงพี่คอยดูนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมีไหม ไอ้ยะ
โอ้ยไอ้ยา หยุด
มันก็คูอยู่นะแต่เป็นแม่มันอย่างเดียวเลย
หังใหม่
ลูกมันไม่มี
โอ้วุฒิกระสินไปกินหว่าเสือ
โน่พอมแพม
เออไม่มีใคร
เพราะว่ามันต้องคูกากกากลงนะ โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
มูยังไปตลาดอยู่มั้ย
พี่พูดได้ยังวะ
มันเป็นบอกว่าอยู่บ่มันเป็นบอกว่าได้นั่น
แม่นบอกว่านี่แหละกินได้อยู่
นั่นบ่
กิน
เอากินได้อยู่
กินได้บอกว่ากินได้กินได้ไหม
ยังบ่หวาน
อีอีดีเนาะ
กินได้บอกว่าสีดำกินได้
บ่ทันหวาน
ให้เมื่อวาน
สมปตาหยักเนี่ย
มาเฟียนเจ้า
อืม ไปไปพามาหาหมูแดง
นอนขั้นข้อว่า บ่ได้นอนไอ้กองกลม
เออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขอขอกันขอขอกัน เห็ดเป็นเห็ดเป็นบ่
เอาลงกูได้ความลงกูได้
โอ้ได้การ
เบิ่งไอ้วุฒมือหนึงนี่
โอ้มีใครตัวเนี่ย
โอ้ของแท้เด้ ไอ้ตอกกลับเป็นคนแนม
เดี๋ยว
ไป
โอ้เอาดึงขัดตากู
จากนี้จากนี้ที่
มีอยู่มี เอากระโดนตัวเนี่ย แสบแสบเรียกกี่ก็ก้อยมดแดง ก้อยไข่มดแดง สุทั้งรังเลย
ถ้าถ้าถ้าเข้าไม่ได้เราก็ทาวาสลีนใช่ไหม
ใช่ บางทีวัสลีน
โอ้โห
มันก็ทำวัสลีนมันหอมนะเวลาทา มันหอมนะไม่ใช่แค่ทำให้ลื่นนะเฮ้ยเห็นใครอยู่เห็นใครอยู่
เห็นใครอยู่ โอ้
โอ้โหแจ๋ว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  แจ๋วแจ๋วขนาดทั้งหน่อยๆเนี่ย
โอ้ อะไอเห็นใครก็แสดงว่าเป็นตัวผูได้เนี่ย
เพราะ
เออ เนี่ยเนาะ
เพราะมันลงเบิด
ลงอู้ใครผางมันเหี่ยวเลยมัน เอาตะไคร้ตรงเนาะ ใส่แกงหน่อใหม่มาเนี่ย
ปัดเถอะ
แจ๋วเอาลงมาเบิ่งกันนะหมดแล้วพี่วุฒิพี่วุฒิมาแล้วพี่วุฒิมามา
ไปวุฒิ
มามามา โอ้
เป็นยังไง
ในการในการพูดเอาลงเคาะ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 ไม้ก่อนพี่วุฒิเคาะไม้ก่อนเออนั่นแหละแล้วก็เท
โอ้แสดงว่าเป็นอยู่นะเนี่ย
เป็นอยู่เป็นอยู่นะมือหนึ่งเป็นอยู่นะ
เป็นใช่ไหมเนี่ย
เป็นชุดเหรอ
พี่วุฒิเป็นเลย
นี่นี่ห้างนึงอยู่พี่
มัน
มันไม่ค่อยมีใคร
มันไม่ค่อยมีไข่แสดงว่า เป็นรังตัวเมียนี่นี่
เขาเรียกไข่ตรงไม่รู้รู้จักว่าไข่ตรงรู้จักว่าเจ้าว่าไว้เลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแบกตัวนี้ออกมาถ้าไม่แบกมันจะเข้าไม่ได้นะ
ให้หัวหน้าตอกโชว์บ่
ให้ตอกส่งนะ
เออ เบิ่งหัวหน้านะเบิ่งหัวหน้าตอกโชว์นะ
เอา
มือ
มันไม่ได้ดอกม่วงเบิดแล้วต้องกินผู้เดียวนะ คือบ่เนาะ
เบ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่การคม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดหน่อย
เอาไว้ดู
คือบ่เนาะ
มันคือหัวนอกสัน คิงกันสองคนนี้คิงกัน
เออ
มือหนึ่ง
เดี๋ยวห่างห่างหนาวให้ไอ้วุฒิแง่เนาะ
โอ้
โอ้
โห
โอ้แต่ในห้างหันในการเนี่ยให้ตรง
อืม
ปากมันเฮีย
มันมีมั้งเฮียบ่
ปากงาอาย พูดนะใครยังขายอยู่นะเฮ้ย
ได้อยู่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 ในการในการ
ไม่มีไข่เนาะพอได้แกงใส่หน่อไม้
นี่นี่ เราไม่ได้ไปก้อยเราไปแกงใส่หน่อไม้นะมันบ่
เนาะแม่นครับเสียบๆเลย
หน่อไม้ห้องไม้เสียวะคือว่าเบิดแล้ว
ของลังครับเหมือนผมแกงผมแกงเครื่องหนึงนะครับ
ยังบ่เบิดติ อ๋อ
คือ
แจ๋ว
คืออยากก็เลยว่ามีไข่มดแดง
ใส่ใส่ผักขายอีกบ่
แม่นครับใส่ผักสุภาพด้วย
แจ๋ว
ที่ไหนไหน
โอ้ใช่นะ
แจ๋ว เขาหาเอาแต่นะห้ำหน่อยๆเนี่ยวะ
เอาไกลๆด้วยพี่โจเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัก เดี๋ยว
ไหลังนี่สู้ไหว่าได้บ่ บ่ได้บ่ได้มันต้องมันต้อง
เอา
ถึงนี่ก็ ตัวคอลงที่ลังนี่
อืมเพราะไอ้ตั้งต้นดาวมันแตก
มันมีเมียหังไหม
มันใช้แสงมาทางไหม
หังไหมหังไหม
ทางไหม
เมือนเมือนเมือน
สู้ดีๆสู้ดีๆ แก้วโอ้
โอ้บัดดีแล้วมึง
โอ้โอ้โอ้
ของแท้โอ้โหห่าง
เฮ้ยเป็ดเหี้ยหลายแท้
ไม่ไม่ไม่มันเป็นสองข้างรวมกันนะพี่โจ้เข้าใจไหม
เออ
ทางเงา
มันห่างเงา มันก็เลยโฟ่งอย่างนี้
หากูไหวน้ำตี
โอ้มันแตกโคบๆลงมาหน่อยคุณกายสินมาน่ะ บอกบอกเมียพี่ก่อนว่าถ่ายคลิปอยู่บ้างแก คือพูดออกสื่อที่ถูกด่าอีกด้วย
ไม่พี่วุฒิแกสวน
พูดสดพูดสด
อันนี้แห้งจังเลย
พูดสดด้วย
ยังตัวใด
โอ้โอ้พี่ห้างป้าสองห้างไงเลยเด้อ
โอ้
ไงได้มั้งแจ๋วแจ๋ว
โหแก้วเลยโคกเดียว
มันถึงเรื่องว่าหลังเช้า
อ่ะอ่ะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วลัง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 
โอ
มามามาตัวมาพี่ตัวมาเขย่าไป
้ ยังไง
ออกมาข้างนอกไป
หลักเขตที่ดิน
ความ ความไม่ดียาก
รักถนน
ลังลังลัง
อืม
แจ๋ว
มาแล้วพี่วุฒิมาแล้ว
บนรถติดสายอยู่
มาแล้ว เอาลงลงกูนะอู้พี่จ่อ
โอ้
โอ้ยแบบ
งามเลยวะ
มันเครื่องด้วยอ่ะ
ในการในการ
อืม
แจ๋ว
เรียนน้ำใหม่ไปนะ ได้ต่อ
ใช้รังหัวสองห้าง
พูดเครื่องเลยเด้ ทางเครื่องก็ได้เบิ้งเดี๋ยวขอปลดสัมภาระก่อน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน รู้แม่งวะ
ถึงจะสร้างมันทำมันโดด
อุ้ย
เอาแล้วเอาใส่ขึ้นกงใหม่กว่าวางสักลิ้นเนี่ยขึ้นกงใหม่ไปแย่เอาสักลิ้นขึ้นกงใหม่ไปแย่ดิเดี๋ยวก่อน
ลงทุนปาน
แก้แก้เพื่อนบ่
เออ
ไปเอาแก้เพื่อน
นี่นี่นี่
โอ้ยหัวหน้าพักกระเดาตัวเนี่ยต้นกระเดาตัวเนี่ย
ฮะ
ผักสะเดา
มันก็เห็นสองห่างอยู่ที่ใจว่าอีกห่าง นี่เลยนี่ นี่เลยนี่ คันเฮาขี่ข้อกันเขาว่าเงี้ยถึงอยู่ได้
พูดไปเลย
จะสิล้มลงน้ำกันแล้วมดแดงตกใส่
คืนบ่ได้ก็อย่าคืนเลย เอาห้างหน่อยตัว
บ่คือดอก
ก็คือว่าต้องคืนดอก
นี่นี่
บ่ว่าแต่แต่เฮาขี่ข้อกันเฮา
ห้างหน่อยนี่
นี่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 ไม่ต้องไม่ต้องคืนหรอกไม่ได้เงี้ยไม่ได้เงี้ยไม่ได้ไม่ต้อง
ใส่ถึง บ่ต้องบ่ต้องนี่นี่นี่บ่เนี่ยนี่ชุดมือเขาเลยนี่
นี่เอาห้างหน่อยนี่
ถึงอยู่ไหมวะ
มันบ่เถิงสั่งมันเอาหังหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่เอาเอา
โอ้ย
เอาเอาลงทุนเลยวะ อาวุธการสินขึ้นคอน้องคนหนึ่งเพราะว่าต้องเอากับครูไปต้ม
โอ้ยมันคนหรือควายเนี่ย
เดี๋ยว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 
พี่วุฒิก็ยกช่วยผมดิผมยืนได้ก่อน
เอาไปดันไปดันไปดันก้นไหนเนี่ย
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
จมจม
เออเออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับโอ้จมคำใส
โอ้โหพี่วุฒิเออ
เอา
โจมดากบักลังผมโจมมาโจมดากผมมาดิ
เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกสามคน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดกัดเออเออ
ฮะว่าพี่วุฒิจะขึ้นในแอลผมหักเลย
เออมึงยับไปทางไหนอีกนิดเดียว
เออจะบอกที่ล่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสร้างงานใหม่ปะไอ้
ไปทางไหน
หมดถึงหนองหัวหน้าคอยว่า
พี่วุฒิดูแลขาให้ผมหน่อยนะ มันมดกำลังขึ้น
โอ้มันขามันสร้างงานใหม่
โอ้มันกัดทำมดกัดเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาท่านอย่างเงี้ยอยู่นี่
เอาดิดิ มดกัด
เดี๋ยวมันหาอะไรเขา จะเป็นยังไง
มันมดกัดเออมดกัด
เออ ลงมา
ลงมาลงมาลงมาไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ไหนวะ
หมดได้มันติดงานใหม่มันเขาว่าได้เว้ย
บ่มันสร้างงานใหม่
บ่ได้ก็ลงใส่
ยังวะ เออ
เดี๋ยวมดกัด
โอ้
มดกัด
ล่างเอาหางหน่อยนะเอาหางหน่อยนะล่าง
โอ้ยแดดเนี่ยครับ
ปกตินะครับถ้า ถ้าแขนพระนี่เขาติบัวให้ขี่คอนะครับ
เออ
ตัวนี้บ่เป็นหยังลังบ่เป็นเม่นตัว เออได้อยู่ดอก
โอ้ยเฮียบ่ได้ดอก หมดกัดตีเว้ยมันสิแย่มันก็สั่นเว้ย
นั่นนะหัวน้ำหัวน้ำ
เออ
ปวดเอวเลย
โอ้ใครไหลเลยใครใครตรงไหลตัวนั้น
นี่เด้อห้างนึงเด้อ
ทั้งหน่อย
เออห้างห้างหน่อยๆได้
นี่นี่ห้างนึงนี่ห้างหน่อยคือกันนี่
มีแต่คนมองข้าม
หลายหลายเลยเฮ้ยคือเฝ้าเศร้าคำใส่ พูดอ่ะ เฮียออกเบิดละ
ขนาดเราก็ยังมองข้ามในห้างน้อย
เต็มเลย
คันในไข่ไข่วัดต้นเนี่ย น้อยน้อยว่าใหญ่ก็สร้าง
มัน มันสิอยู่มันสิเป็นน้ำต้นเป็นมองหันเบิดเลยมั้งคนนั้นมั้ง
เออ แม่น
โอ้หากินยากจ้ะวะ
หน่วยอาหารชั้นสูง
ไปดึงตะเวนลงน่ะเป็นอย่างคนตา
เดี๋ยวใครตรงใครตรงกับพี่
แล้วโอ้ ยวันที่โทรบอกพญาแถนอยู่บางหันว่า
พออีก
สุกเหม็นมาใส่เนาะ
นั่นมันกำลังย่อยอ่ะ
เออ
ก็มา
พอแห้งวะ
หามันเขาตะหยอง
ลองฮะ เออใช่
เอ้ย
พอได้ปนอยู่เลย เห็นว่าก็ได้
โอ้ ตรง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 ในการในการ
เนาะคุณนะ อุ้ยอย่าไปดูถูกห้างหน่อยเด้อพี่น้องเลย
แม่นแม่น
เอาลงมันเบิด
มดแดงเต็มกล่องแล้วมดแดงเต็มกล่องแล้วเออ
ห้างหน่อย
ตากินก็มีโอ้ยเห็ดก็มันคือเนี่ย
อย่าจมสิ
จะตบแดดเลย
อย่าไปจมให้วุฒเรานะ
วิรกุลยังตก
ไหนอีกไหนอีก
พี่พี่วุฒิกับกับหัวหน้าต๊อกเนี่ยใคร ใครเก่งกว่ากันหัวหน้าคนหากิน
นี่เพิ่นว่านี่ นี่ห้างนี่นี่
ผมบางทีมาไทยเขาเลยเนี่ย
นี่ นี่ มันบ่มีหยังดอกนี่ห้างเครื่องนี่นี่
เรื่องทำมานี่ว่าปานใดเด้อแต่เรื่องหากินนี่ผมสุดยอดอ่ะหากินเฮือนนั้นเฮือนนี้ อยู่ไส
โอ้ยก็ยังงามฉี่อยู่
บ่ได้เดียวเนาะกำลังไล่หมดอยู่
นี่นี่ห้างมดแดงนี่
อ๋อห้างหน่อยๆนะเนาะ
เออ
เอาห้างดุมกันเลยวะ
ห้างลุมมันบ่มีขี้บ่มีด่างหยัง เอาห้างไงห้างเครื่องเนาะ
ใหญ่เด้อบ่ เอาแบบไกลๆชิดเลย
โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ใครอันนี้มันใครตรงมัน เออ โอ้ค่อยๆค่อยๆ เบิดเลยละเบิดเลย อุ้ย พี่มึงนี่ล่ะพี่มันเหี่ยพี่
เออ เอาข้างในข้างในก่อน
เอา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 ข้างในหน่อยที่แบบนี้เนาะ
นี่เอาพี่วุฒิ
ไปไปไปพอแล้วไป พอดี เรียบร้อย
เอาใส่อันนี้นะ
เรียบร้อย
เฮ้ห้างนี่นี่ไปด้วยนั่นห้างนึงเนี่ย
บอบอมันไม่ติดดอกข้างนั้นน่ะมันเป็นห้างแบบใบเนี่ย มา
นั่นนั่นนั่นนี่ก๊กนี่แม่นอยู่เด้ก๊กนี่เดี๋ยวยามมาเบิ่ง
ตั้งเมื่อพอดี
ไปเดี๋ยว เอาเดินไปด้วยกันดิ พี่วุฒิถือกระคุ ไป
นี่กบม่วงที่เขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิเป็นยังไงมันไปไปแกงใช่ไหม
เอาไปแกงใส่หน่อไม้เขาเขาที่พาไปแยกไข่กับแม่มันออกนะครับบัดนี้
กับ เออเอาผ่ากวนๆเนาะ
นี่ไปห้างหนึ่งก่อน
ตัวนี้เขาเป็นแนวกินตอนแลงเขา
ไปโค้งหนีมึงก่อน
เออ
โค้งหนีมึงก่อน
เอาไปเบิ้งกูเบิ้งลังมา
เขาตา เขาตา
เดี๋ยวแกงใส่หน่อไม้ที่แซ่บไหม
แม่นครับเดี๋ยวมื้อแลงแกงใส่หน่อไม้
ปกติเขาแกงใส่ไอ้กุจีแม่นปะดิแกงหน่อไม้ใส่แมงกุจี
ใส่กุจีใส่ ไอ้ไข่
แต่จริงๆใส่ผักหวานหวานเข้าไปแต่เป็นผักหวานเนี่ยไข่มดแดง
ใส่ใส่ ใส่ผักขานำ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนี่ยแซ่บใช่ดิ
แซ่บ แม่นครับ ไข่มดแดงเอาเอาไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อพี่โจ้
ต้นไหน แมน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 ครับ อาหารชั้นสูงแซ่บทุกอย่างแต่มันแพง เห็นในตลาดอยู่เมื่อวานเนี่ย
โลละ
ไหนลัง โอ้แจ๋ว ถึงบ่ล่ะ โอ้โห หนึ่งสองสาม เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนแจ๋ว โอ้มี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  มีแนวอย่างวะโอ้โหถือกับยังวะ ไข่ลอยเหลาอ๋อไม่ได้เป็นก้อยเด้เขาไปแกงไข่มดแดง
ว้าวไข่มดแดงกับผักขานะครับผม น้ำเดือดแล้วก็เอาลงหม้อตัวบัดนี้ บอกเลยครับ สุดยอดแห่งอาหารชั้นสูง ลายหนึ่ง แกงหน่อไม้กับตำถั่วนะครับ ไข่เค็มนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แปลกนะอาหารไม่แปลกไม่แปลกกันดิ
เดี๋ยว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  เราเป็นยังไง
อะไรพี่มันแสบตาใช่ไหม
ครับแสบตา
เขาบอกคือว่ามั่นใจพี่เล่นยาบอกว่าพี่พูดติดติดกันขัดเนี่ย
มันมันแสบตา
<laughs>
มีพิษหล่อนมีพิรุษนะ
แสบตานะ พี่รุดพี่พี่รุดด้วยพี่พี่ใส่ไว้ในหลบสายตาวะ
ไม่มี <laughs> เสียงสูงนะไม่มี
ไปไปไปซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
อ่ะซิเบิงซิเบิงแกงหน่อไม้
โอ้ ไข่มดแดงครับ
ใส่ไข่มดแดง
นี่ไข่มดแดงไปแย่มากเมื่อกี้นี่ น้องใหม่ได้มาจากบ้าน ลังสเตฟาน
ขออนุญาตนะครับ
อืมครับไหม
ขอขออนุญาตนะ
บอกได้ว่าจะใส่แว่นกินแดง
พี่วุฒิจกข้าวมาให้หน่อยดิ
ขออนุญาตนะครับ กินข้าวนะครับพี่น้องครับ
เอาจานเขาไปใส่มาแล้วครับใส่ข้างหลัง
อันนี้ก็ไปแย่มากนะครับไข่มดแดง
เบิ่ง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 สดคำยังไง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมีไข่มดแดง
แก้ว
แหย่ไข่มดแดงฝี
บอกเลย
เข้ม
ฝีมือใครครับ
ฮะ
แหย่ไข่มดแดงฝีมือใคร
ฝีมือผม
หืมบอกไปพักกันไปจืดอยู่ตลาดมาวังหัน
<laughs> เนี่ย
ถ้าเขาถ้าเขาได้หลายก็นี่คือแซ่บกว่านี้เนาะ
แม่นครับ
อืม
ใส่ไข่มดแดง
ไข่ตรงๆเลย
เขาได้ซื้ออยู่อย่างเดียวครับ คือ แม่นางได้ซื้อของหันไปขอมันมาก
แม่น
ไปสื่อครับ
เขา เขาเก็บตัวของเขาเรียบร้อย เอามาปลูกแล้วนะเขายังไม่ได้หาซื้อเนาะเขามีครบทุกอย่างเลยนะขาดแต่ใบยะนาง
ปลูกแล้วแต่มันบ่ทันใหญ่
ก็ปลูกแล้ว
ปลูกแล้วดิ
มันปรุงแล้ว
เออ
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ข่อยคือไม่ข่อยว่าข่อยรดน้ำขึ้นมาข่อยคือไม่เห็นใบยะนางว่ะอยู่แก่อะไรแล้วเนี่ย
อืม
เอาเอาทำใส่ สด
ยอด
จึง
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
แล้วก็ปิด
อ่า
เนี่ยคลิปหน้า หากินตามวันเยี่ยมเขา ไปหายังกะคอมเมนต์มาแล้ว มื่อนี้ของของสูงไข่มดแดงสุดยอด
อืม
อาหารชั้นสูง
หากินตามกระเยื่อมครับ
อืม
นี่ว่ามื้อหน้าให้ไป
บ่แม่นของสูง ต่ำกับสูงแซมกัน
หากินตามกระเยื่อม
แก้วน้องใหม่มาหน่ะ
แม่นน้องใหม่เกิดจากไหน
อืมเนาะ
ได้ได้การแท้เนี่ย
ดิน อืมไข่มดแดงอยู่ไหนเครื่องฝาก
มา
เอาสุดเลยมึงเนี่ยโคตรแซ่บเลยบอกเลย
หน่อไม้นี่อาหารชั้นต่ำเนาะไข่มดแดงอาหารชั้นสูง
แมน อันสูง
แม่น
ไปกันได้
อืม
ไปนำกันได้
ต่ำกับสูงไปมันกัน
โอ้ยเป็นเป็นซื้อคลิปพวกเขาพอดีเลย
แม่น ต่ำกับสูงไปนำกันเนาะแต่ถ้ากลางๆสิเป็นไฮโลนะ
อืม
<laughs> หวาย
ฮะ
เป็นโป๊ะ
<laughs> เป็นโป๊ะ
ไหม ตดสิบเฮสิบเอ็ดกิโลหลวดเนี่ย
มื้อหน้าสิว่าไปให้ไป
ดูอ่ะ
มันนี่ก็แซ่บกว่ามันมันก็ยังขมกว่านี่วะ
หืม
มันก็ยังน้ำใหม่ขมกว่านี่
หน่อไม้อันเดิมเลยพี่
หรอ
อันเดิมแต่ปรุงไม่เหมือนเดิม
มันไม่ขม
เขาปรุงไม่เหมือนเดิมไหมครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อันนี้อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บแล้ว
แซ่บใช่ไหม
แซ่บไป
วันนี้ใส่ชูรสวันนั้นไม่ได้ใส่ชูรส
วายู
<laughs> รสไหนบ้างจะคำ คำใหญ่เลย อื้อหือ
ใช้หน่อไม้มีแต่ปลาขาเนี่ย
อื้อหือ
อร่อยแต่ว่าไม่อร่อยมาก
หืมอะไรนะพี่วุฒิ
อร่อยแต่ไม่อร่อยมาก
อร่อยมากมันอร่อยขนาดไหน
อืม
<coughs> กินเขาวเนี้ยไอ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
วันที่ วันนี้วันเสาร์ป่ะ
<coughs>
มันคุยงานด้วย
อืมคุยได้
ไม่ใช่กูดูปฏิทินอยู่ไม่ใช่วัน
อืม
วันนี้วันที่สามสิบวันเสาร์
วันเสาร์
แม่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ภารกิจสำเร็จลุล่วงนะครับ เป็นไงไข่มดแดงใส่แกงหน่อไม้
ยาสูบไปคนคือได้ปั่นเขากับยาสูบ
หืม เอาวะ โอ้โห
อืม
มาตัวใส่ปะ
การยังเก้าก็ โชว์ฝีมือเต็มที่นะครับ
อืม
อืม
เขาบอกซื่อๆคันบ่ใส่ไข่มดแดงแซ่บกว่านี้นะ
มา
อืม
เอาออกตักออกตักออกเดี๋ยวจะกินเอง หาพี่โจ้ไปคิด
ใช่เป็นคลิปมา <coughs> อ่อน แซ่บกินข้าวเนาะพี่น้อง มากินกินกินเลย ฮ้อน
เจ้ากินยังค่ำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สับสไครต์นะครับ กกแต้สตูดิโอ หากินตามมาเยี่ยม
แซ่บ
อืมเดี๋ยวฝ่าเรียบบัดดีก่อน
ครับ
สำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
คร
ับ
สวัสดีครับบ๊าย
ับ
แต่หนาข่อยบ่ทันเห็นอยู่
บาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ